มาเก็บจ้ะ โอ้ย ดอกอ้อๆ เลย พี่ หัวก็ขึ้น พี่ พี่ งานดอกฝ้ายอยู่ใกล้ๆ กระเป๋าลูกสาววางไว้พุ้น แม่จ๋า พี่ ย่างมาพี่ มีแต่เห็ดเด้อ พี่ พี่ก็เห็ดจ้ะ พี่ก็เห็ด ดอกจังสีหนวดสีบ่เอานี่ ฮะ นั่นละ ทางพุ้นละ แม่จ๋า แม่จ๋า ทางพุ้น ทางพุ้น โอ้ย พุ้นน่ะ โอ้ย เห็ดแหม พี่น้อง พุ้นน่ะ โอ้ย สิเป็นลม พุ้นน่ะ มาเบิ่งเห็ด มาเบิ่งเห็ดจ้ะ นั่นละ
ขอโทษขออภัยให้ปาดแห้งๆ ค่ะแม่
ปาด คือกันละเนี่ย แม่
ลืมมันปาดจนลืมถ่ายเห็ด
แม่ นี่ละ ลูกสาวว่า ปาด มางามแท้พี่น้อง พุ้นน่ะ
ปาดใหม่ก่อน
พุ้นน่ะ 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 โอ้ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ มาเบิ่งเห็ด พี่น้อง เรียงรายสายอยู่พี่
หนวด
พี่ พี่ แม่
พาแม่มาเบิ่งหยังนี่ลูก
แม่ เมือบ้านก่อนเด้อ คันพ้อหลายปานนี้ แม่
พี่น้อง ไปยายจุ๋มสิไว้พี่น้อง